ตอนเดี๋ยวไปตกปลาน้ำทะละกัน
เอ็กต่อย
มาเลย
เด็กต่อยแล้วพี่
โอเค เอ้ยเล่นเล่นเล่นโอ้โห หวยเพียบเลย อือหือโอ้โหอยากอยากตักจังอ๋อไปตกเลยอ่ะที่ไหนแล้วอ๋อที่เออไม่รู้ไอสัตว์เอาเอาเอา เอ้ยอยากไปด้วยอยากไปด้วยอยากไปด้วยอ่าอยากไป
เกมโดเรมอนออน
โอ้ยกูอยากไปด้วยไม่ได้มึงไม่ต้องไปเลยสัตว์อ่า ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าไอ้ตุ๊ด กากไอออน <laughs> ดูมันดูมันนะ อ่า แต่เธอไปแกล้งโดบิตะโดบิตูทำไมอ่ะอ๋อฉันไม่เป็นไรหรอกได้สัตว์ อ้าวจริงเหรอไอสัตว์เอาจริงสิ กูอ่ะอยากไปตกมั่งอ่ะต้องมีปลาปลาเด้าปลาควายปลา ไม่รู้ ไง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  สัตว์พองตายพองตายพองมึงตายเกลียดภาคเลยสัตว์บ๊ายบายผมขอภาคผมเกลียดภาคเลยนะบ๊ายบาย